อย่าลืมทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ และเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีล เจริญภาวนา บุญข้าวสาก เป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยภาคอีสาน คือเดือนกันยายน นับเป็นเดือนสำคัญสำหรับการไหว้และเคารพบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นหูแค่วันสารทจีนของชาวไทยเชื้อสายจีนเท่า แต่ในขณะเดียวกัน ชาวไทยตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ก็มีประเพณีวันสารทไทยวันเพื่อทำบุญและไหว้บรรพบุรุษไม่ต่างกัน โดยในแต่ละภาคของเมืองไทย ก็จะเรียกว่าบุญข้าวสากได้แก่บุญข้าวสากของชาวภาคอีสาน บุญชิงเปรตของชาวภาคใต้ และบุญสลากภัตของภาคเหนือ แม้จะมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันออกไป แต่จุดประสงค์หลักก็คือการทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรตในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 สำหรับบุญข้าวสากนั้นมีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีบุตรชายเป็นคนมั่งมีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อสิ้นชีวิตไปแล้ว แม่ได้หาผู้หญิงผู้มีอายุและมีตระกูลเสมอกันมาเป็นภรรยา แต่อยู่ด้วยกันหลายปีก็ไม่มีบุตร จึงหาหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยา ต่อมาเมียน้อยมีลูก เมียหลวงอิจฉาจึงคิดฆ่าลูกและเมียน้อยเสีย ฝ่ายเมียน้อย เมื่อก่อนตายก็คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมา ฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นไก่ แมวจึงกินไก่และไข่ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นกวาง เสือจึงกินกวางและลูก ชาติสุดท้ายฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นคนอีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นยักษินี พอฝ่ายคนแต่งงานคลอดลูกมา นางยักษินีจองเวรได้ตามไปกินลูกถึง2 ครั้ง ต่อมามีครรภ์ที่3นางได้หนีไปกับพ่อและแม่ของตนพร้อมกับสามี เมื่อคลอดลูกแล้วเห็นว่าลูกปลอดภัย จึงพร้อมด้วยสามีและลูกกลับบ้าน พอดีนางยักษินีมาพบเข้า นางยักษินีจึงไล่นางและสามี จึงพาลูกหนีเข้าไปยังเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ นางและสามีจึงนำลูกน้อยไปถวายขอชีวิตไว้ นางยักษ์จะตามเข้าไปในเชตวันมหาวิหารไม่ได้ เพราะถูกเทวดากางกั้นเอาไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเรียกนางยักษ์เข้ามาฟังเทศนาธรรม พระองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้พยาบาทจองเวรกัน แล้วจึงได้โปรดให้นางยักษ์นั้นไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษ์ตนนี้มีความรู้เกณฑ์เกี่ยวกับฝนและน้ำ โดยจะแจ้งให้ชาวเมืองได้ทราบว่าเมื่อไหร่จะมีน้ำ เมื่อไหร่จะมีฝน ชาวเมืองให้ความนับถือมาก จึงได้นำอาหารไปส่งนางยักษ์อย่างบริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์จึงได้นำอาหารเหล่านั้นไปถวายเป็นสลากภัตแด่พระภิกษุสงฆ์วันละ 8 ที่เป็นประจำ ชาวอีสานจึงถือเอาการถวายสลากภัตนั้น หรือบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเมื่อถึงวันบุญข้าวสาก นอกเสียจากนำข้าวสากไปถวายภิกษุแล้ว และวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไป ชาวนาก็จะนำอาหารไปเลี้ยงนางยักษินี ตามหัวไร่ปลายนาในบริเวณนาของตน และเปลี่ยนนางยักษ์ว่าตาแหก พิธีทำบุญข้าวสากก่อนจะถึงวันนี้ จะต้องมีการทำบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ ห่อด้วยใบตอง ห่อไว้แต่เช้ามืด ข้าวสากจะห่อด้วยใบตองกล้วย กลัดหัวกลัดท้าย มีรูปคล้ายกลีบข้าวต้ม แต่ไม่พับ ห่อที่ 1 หมาก พลูและบุหรี่ ห่อที่ 2 อาหารคาวหวานอย่างละเล็กละน้อย ประกอบไปด้วยข้าวเหนียว ปลา ไก่ หมู อย่างละเล็กละน้อยใส่ลงไป 2 ก็จะเป็นกล้วย น้อยหน่า ฝรั่ง แตงโม สับปะรด ฟักทอง เป็นอาหารหวาน วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ตอนเช้าจะนำภัตตาหารไปถวายภิกษุสามเณรครั้งหนึ่งก่อน พอถึงเวลาประมาณ 9 ถึง 10 โมงเช้า พระสงฆ์จะตีกลองรวมกันอีกครั้งหนึ่ง ญาติโยมก็จะนำอาหารที่เตรียมไว้เพื่อไปถวายสงฆ์ โดยการถวายจะใช้จับฉลากเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว ผู้ที่เป็นหัวหน้าจะกล่าวคำถวายสลากภัต ญาติโยมก็ว่าตามจนจบ แล้วนำไปให้พระเณรจับฉลาก พระเณรจับได้ฉลากของใคร ผู้เป็นเจ้าของฉลากของพาข้าวสำหรับข้าวนั้น และเครื่องปัจจัยไทยทานก็จะนำไปประเคนให้พระรูปนั้น จากนั้นพระเณรจะฉันเพลและให้พรญาติโยม ก็จะพากันรับพรและกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากนี้แล้วชาวบ้านก็ยังนำอาหาร หรือห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วมารับอาหารส่วนบุญที่อุทิศให้ นอกจากนี้ชาวบ้านจะนำไปเลี้ยงตาแหก ณ ที่นาของตน เหตุประการนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีการทำบุญข้าวสาก